ประเพณีลอยกระทงสุโขทัย เป็นวัฒนธรรมสำคัญของไทยที่สืบทอดมานาน ต้นกำเนิดอยู่สมัยกรุงสุโขทัย เมื่อศิลปวัฒนธรรมและพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง หลักฐานจากศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช กล่าวถึงงานเผาเทียนเล่นไฟ ซึ่งถือเป็นรากฐานของประเพณีนี้ นอกจากนี้ยังมีตำนานนางนพมาศที่ประดิษฐ์กระทงจากใบตองและดอกไม้ เพื่อลอยถวายพระพุทธเจ้าและพระแม่คงคา ความหมายของการลอยกระทงคือ การบูชาพระแม่คงคา แสดงความกตัญญูต่อสายน้ำ การขอขมา การสะเดาะเคราะห์ ปล่อยทุกข์โศก และสร้างความสามัคคีในชุมชน จังหวัดสุโขทัยฟื้นฟูประเพณีนี้ในชื่อลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ จัดขึ้นที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย มีกิจกรรมสำคัญเช่น การประกวดนางนพมาศ การลอยกระทงกลางสระน้ำโบราณ การแสดงแสง สี เสียง และการจุดดอกไม้ไฟ งานนี้จัดในวันเพ็ญเดือน 12 หรือช่วงพฤศจิกายน ประเพณีลอยกระทงสุโขทัยเชื่อมโยงกับพื้นที่ทางด้านประวัติศาสตร์ ศาสนา สิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิตของผู้คน การจัดงานบริเวณวัดและสระน้ำโบราณ ช่วยคงรากเหง้าวัฒนธรรม และเสริมบรรยากาศแห่งศรัทธา พิธีและกิจกรรมหลัก ช่วงเช้า ทำบุญตักบาตร บวงสรวงพระแม่คงคาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และถวายเครื่องสักการะ ช่วงบ่าย แสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน ฟ้อนรำ ดนตรีไทย ออกร้านอาหาร และสินค้าหัตถกรรม รวมถึงประกวดกระทงและนางนพมาศ ช่วงค่ำ ประชาชนลอยกระทงในสระน้ำใหญ่ แสดงความขอบคุณและสะเดาะเคราะห์ มีการแสดงแสง สี เสียง พลุ ตะไหล และไฟพะเนียง พร้อมกิจกรรมบันเทิง เช่น การแสดงดนตรีพื้นบ้าน เวทีนาฏศิลป์ และการละเล่นแบบโบราณ